กราบสวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กันในเกม Stumble Guys ปรบมือ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวผ่านด่านนะ เอ่อ ก็จะคล้ายๆกับเกมแบบเอ่อ Fall Guys นะเกมผ่านด่าน คือเขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Fall Guys นะ ก็จะเป็นตัวการ์ตูน น่ารักน่ารักอย่างนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นเกมมือถือนะ ใครที่สนใจก็สามารถหาโหลดมาเล่นได้นะครับ ผมลองเล่นดูแล้วก็สนุกดี เกมก็จบไวนะ อืมสำหรับผมก็จบไว ก็เล่นได้แบบเพลินๆยาวๆ ว่างๆก็เล่นได้ ถึงไม่ว่างก็เล่นนะครับ อย่าทำนะเป็นสิ่งที่ไม่ดี
Nope.
เรามาดูว่าคลิปนี้เราจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ ถ้าไม่ได้คลิปนี้ก็ไปคลิปหน้า แล้วก็ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ที่หนึ่ง ถ้าไม่ได้ก็ไม่เล่นแม่ง ลบ พูดแล้วมา แล้วเราก็จะมาสุ่มด่านเลือกว่าเราจะได้เล่นด่านอะไร ด่านแรกเราจะได้เล่นอะไรนะ โอ้ ด่านนี้ผมเคยเล่นแล้ว ความยากผมให้อ่าปานกลาง ซึ่งด่านแรกคนที่จะเข้ารอบจะมีเพียง สิบหก คนเท่านั้นนะครับ เราจะต้องเป็นหนึ่งใน สิบหก คนแรกให้ได้เพื่อจะเข้ารอบต่อไป ไม่เอาตก ไม่เป็นไร เมื่อกี้ผมอธิบายอยู่ไง ผมยังไม่ได้จริงจัง เอ่อ ยังไม่ได้จริง ปิ้ว เออ โอเคได้แล้ว โอ้ยเกือบตกเมื่อกี้ เดี๋ยวรอให้มัน โอ๊ย อ้าย ตก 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 ก็ตกจริงด้วย เดี๋ยว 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 เราต้องใจเย็น เราต้องใจเย็น โอเค รอดแล้ว ชุบ โอเคมา โอ๊ย อ้าว ตก What the f ไม่เป็นไร คนเราเนี่ยต้องมีอุปสรรคบ้าง เป็นธรรมดา
Okay.
กระโดด โอ้ หลบทัน นี่ easy เฮ้ย ผมว่าน่าจะอยู่ในระดับง่าย ไม่ใช่ระดับปานกลาง มัน มันง่ายมากอะ เออ แบบ easy เรามาดูพี่นักมวยคนนี้นะครับ ว่าเรา ว่าเขาจะเข้ารอบ สิบหก คนหรือไม่ มาเอาใจช่วยเขากัน เป็นนักมวยนะ แต่เขาก็ โดนไอ้นวมสีม่วงนี่อัด อยู่เรื่อย เฮ้ย เขาผ่านได้แน่ เขาเป็นคนสู้ชีวิตมากเลยนะครับ ทุกคนปรบมือให้เขาหน่อย แต่ชีวิตนั้นสู้เขากลับ โอเค เรามาดูกันว่าในด่านที่สองเราจะเจอกับด่านอะไร ขอเป็นแบบด่านใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยเล่นแล้วกัน เฮ้ย ด่านนี้ยังไม่เคยเล่น เฮ้ย เราเจอด่านใหม่แล้ว yes ด่านนี้ไม่เคยเล่นนะซึ่งเอ้ยหรือเคยเล่นหรอวะ อ๋อเออนึกก่อนอ๋อเคยเล่นแล้ว <laughs> โทษโทษลืมลืม ซึ่งมันก็อยู่ในระดับปานกลางนะสำหรับผมมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายมาก หรือว่าอยู่ในระดับง่ายอะมันก็มันก็ดูผ่านง่ายๆนะใช่ไหม แบบ เออว่ะมันก็ดูผ่านง่ายๆนะ เฮ้ยเฮ้ยระวัง โดดไปเลย อ้า โอ้ย โดดไปเลยพุ่งไปเลยโอเค เราเข้าไปคนที่สองนะ yes อืมก็น่าจะง่าย แปดคนแล้วอ่ะเราก็จะเป็นเราก็เป็นหนึ่งในแปดคนนั้นนะเราแปลว่าเราได้ไปต่อ ชอบท่าเต้นไอสิงโตอะ เหยียบหินไหม โอ้ด่านนี้ยังไม่เคยเล่นแต่ดูจากทรงแล้วก็จะเป็นแบบเหยียบใช่ไหมเหยียบแล้วมันก็จะแบบตกไปเรื่อยๆป่ะ เออดูจากเสื้อทรงแล้วนะอ๋อนี่ไง โอ้โหทำไมมันดูยากกว่าที่คิดวะ เราก็จะโดดไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยทำไมมันดูยากกว่าที่คิดอ้า โอ้ไม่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 ใจเย็นใจเย็น แหมแล้วตกมาตรงที่มันไม่มีรังผึ้งซะด้วยสุดยอดอะ เออโอ้ my god เอาเป็นว่าเรา ไม่ได้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปเล่นกันในรอบที่สองกันเลย
Okay.
โอ้เปิดมาก็ ด่านแรกเหมือนกับรอบแรกเลย มันก็ easy easy นะผมจะผ่านได้แบบชิวๆผ่านได้ผ่านได้แบบชิวๆอะง่ายๆเออ easy มากเลยอะเฮ้ยเมื่อกี้โดนเบียดเมื่อกี้โดนเบียด เอ้ยทำไมไม่ถึงวะ โอ้โหเริ่มไม่ชิวแล้ว เริ่มไม่ชิวแล้ว เฮ้ยต้องถึงแล้วเอออย่างนั้นดิ เฮ้ยเราเจอพี่นักมวยแล้ว นี่มันต้องพุ่งไปโอ้ยพุ่งไปพุ่งไปลูกพุ่งไปพุ่งไปบอยบอยพุ่งไป นี่พุ่งไปแบบซูเปอร์แมน โอ้ โอ้โดนตีแบบคอเคล็ดกันเลยทีเดียวนะโอ้ผ่านพอดีผ่านแบบชิวเฉียด นึกว่าจะไม่ผ่านเสร็จแล้วเราเข้าคนที่สิบหกใช่ไหม เรียกได้ว่าผ่านแบบ ไม่ชิวเลยนะฮะ มันก็ easy easy นะผมจะผ่านได้แบบชิวๆ ไปดูกันว่าในด่านที่สองเราเราจะได้ด่านอะไร อู้ด่านนี้ยังไม่เคยเล่นซึ่งผมว่ามัน โอ้โคตรยากแน่ๆ โอ้ด่านนี้ไม่เคยเล่นซะด้วยซึ่งดูจากส่วนทรงแล้วมันน่าจะเล่นยากนะ หรือไม่ยากวะไม่รู้อะ เฮ้ย ไปไปไป เอานึกว่าจะทิ่มเฮ้ยมันก็โดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรอวะ เฮ้ยรอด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 ผ่านมา โอ้โหเกือบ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  เมื่อกี้เกือบโดนจ้วงแล้ว นี่คืออะไรอะหลบไปนี่เหรอ มันก็ดูง่ายนะ เอาเฮ้ยไม่ง่ายแล้ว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 อ้าว ตอนแรกคิดว่ามันง่ายมันไม่ง่ายเลยครับเพราะเราจะไม่สามารถลุกได้เลยนะ เฮ้ยมันกระโดดธรรมดาก็ได้แล้วบอกว่าเออ เดี๋ยวดิเดี๋ยวโอ้ไม่ง่ายเลยครับมันจะไม่มีโอกาสให้เราลุกเลยนะ มันก็ดูง่ายนะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล
เฮ้ยจะถึงอยู่แล้ว มันก็ดูง่ายนะ ปึ๊บถึงแล้ว อ้าวโอ้ตกรอบ ด่านนี้มันมันมันยากอะ เฮ้ย ผมที่เราที่เล่นมาเนี่ยเจอด่านเนี้ยยากสุดแหละ เราจะ ไปเล่นในรอบต่อไปกัน
Okay.
โอเคเอ่อด่านนี้เคยเล่นแล้ว ความยากง่ายก็น่าจะอยู่ในระดับง่ายนะ อืมแค่เราจะต้องจับจังหวะเห็นในลูกกลมๆที่มันเหวี่ยงอยู่ไหมนั่นแหละต้องจับจังหวะ ในการที่จะ ผ่านมันไปนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ผ่านๆไปนะ โอเคมา โอเค เห็นไหม เห็นที่คนผ่านมากันเยอะได้ก็เพราะว่ามันง่ายนะครับมันค่อนข้างที่จะง่ายเลยเออเออใจเย็นๆหัว หัวทิ่มเลยครับ หัวหมุนกันเลยทีเดียว อ่าฮะ easy easy เข้ารอบ โว้ด่าน Snowball ด่านหิมะมหาปลัยนะครับ ผมตั้งชื่อให้เองเลยเพราะว่าด่านนี้ผมให้ในระดับยาก ยากตรงไหนรู้ไหมยากตรงที่พื้นมันลื่นนะมันควบคุมยากมากนะสำหรับผมอะเออเนี่ยเดี๋ยวดูดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้ยตกอีกแล้วยังไม่ทันอะไรตกแล้ว แล้วเข้ารอบแค่แปดคนโอ้โหกูไม่น่าจะเป็นหนึ่งในแปดนั้นแล้วแหละ ผมไม่น่าจะเป็นหนึ่งในแปดแล้วแหละเออไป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 เออจะตก นี่ครับความยากของมันเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาดูผ่านกันแบบชิวๆวะทำไมแบบ ทำไมผมมันผ่านแบบกะโหลกกะลามาก ทำไมผมดูเล่นแบบกะโหลกกะลามากเฮ้ย เอออย่างน้อยก็ผ่านตรงนั้นมาได้แล้ววะ โอ้ วะ เฮ้ย โอเคเฮ้ย โอ้ตกรอบ คุณไม่ได้ไปต่อ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเป็นรอบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยมาต่อกันคลิปหน้าก็ได้ ค่อยเล่นโอ้ด่านนี้ ก็เป็นด่านง่ายๆเปิดมาแล้วก็เจอของที่ค่อนข้างจะ
Okay.
easy เลยนะ ด่านแรกมันก็จะเจอแบบง่ายๆแบบว่า บอกเลยว่ามัน easy มากเลยอุ๊ย แค่พูดว่า easy นิดเดียวก็โดนตบแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนทีเดียวไม่พอโอ้ยโดนทีเดียวไม่พอต้องโดนสามต่อ
เจ็บก็ทน ช้ำก็จะทน
อุ๊บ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 ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ เราจะเดินไปริมๆนะ เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนในไอ้นวมนี้ตี ปุ๊บ โอเค เรามีโอกาสที่จะเข้ารอบอยู่นะ อ่ามีโอกาสเข้ารอบเห็นไหม เราก็จะเข้ารอบไป ใน รอบนี้เราจะเจออะไรรอบที่สองด่านที่สองเราเจอ เจอกับด่านอะไร โอ้ แม่ ยิ่งไม่อยากเจออยู่ด้วยแต่ก็เจอนะ บอกเลยว่าฉันไม่อยากจะเจอไอ้ด่านหิมะนี่สักเท่าไหร่แต่ก็เจอเออมันมันเพราะอะไรอ่ะ เกลียดอะไรย่อมได้สิ่งนั้นใช่ไหม
เกลียดอะไร มักได้อย่างนั้น
<laughs> โอ๊ยโอ้ no โอ้ย ผมโดนทับจนผมจะกลายเป็นเอ่อ โรตีอยู่แล้ว เราจะสไลด์ไปแบบเพนกวิน แบบนี้ ยิ้ว อู้อู้อู้รอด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  นี่เราจะสไลด์แบบเพนกวิน โอเคเข้ารอบ เฮ้ย ทุกคน ผมเข้ารอบแบบเฉียวเฉียด ฮะ เข้ารอบบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เฮ้ย ไม่เข้ารอบเหรอ โอเค เข้ารอบ เฮ้ย ทุกคน ผมเข้ารอบแบบเฉียวเฉียด เอ้า เอ้า ผมไม่เข้าเหรอ งงกับตัวเอง What เมื่อกี้ ผมเข้ารอบบอกว่าเลยผมเดินช้าไป โอเค น่าจะไม่เข้ารอบนะ น่าจะดูผิด สำหรับปีนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อกันใน อี พี หน้านะ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยับฮู